สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซนดู Channel เองเนี่ยผมแล้วนี่นะเซนดู Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารกับหัวข้อสรุปเนื้อหาโดยรวมของโดจินมหาเวทผนึกมารตามชื่อคลิปเลยนะฮะเนื่องจากว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเนื้อหาว่าเอ้ยโดจินที่ได้มีการมาเขียนว่าแบบที่มันเป็นเรื่องแบบอย่างนั้นอ่ะเขามีเนื้อหาประมาณไหนและหลักๆเนี่ยจะไปทางแนวโน้มอะไรถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบพวกแนวนี้เนี่ยหรือว่าปกติไม่ชอบอ่านแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ลองเปิดใจฟังหรือไม่ก็ปิดคลิปนี้ไปดีกว่าแต่หลักแล้วเนี่ยคลิปนี้จะพูดแต่เนื้อหาเท่านั้นนะฮะไม่ได้มีการลงลึกถึงว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนู้นอย่างนี้มันก็จะแลเกินไปจริงๆโปรเจกต์ผมอาจจะทำพวกแบบการล่มสลายของเซนอินนะผมใครเคยเห็นแววตาโกโจแต่มันมีน้องคนหนึ่งทักมา <laughs> คือมันแบบหัวแม่งยังตัดผมเกรียนอยู่เลยแม่งบอกว่าพี่ครับโดจินเรื่องนี้แปลว่าอะไร เอ้า ก็น้องมันขอมานะ จ่ายให้เด็กมันไป เริ่มจากโดจินเรื่องแรก โดจินเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของโนบาระ โนบาระเนี่ยใครเห็นก็ต้องบอกว่าเป็นนางเอก ฉะนั้นแล้วเนี่ยโดจินส่วนใหญ่ของมังงะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นโนบาระซะส่วนใหญ่ เรามาเริ่มมาจากโดจินเรื่องแรกกันดีกว่า นั่นคือเรื่องจุดจบของโนบาระ นี่ขนาดชื่อแล้วเนี่ยยังเป็นชื่อโนบาระเลย โดจินเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการล้อเลียนโนบาระในช่วงแรก ถ้าใครจำได้ในช่วงแรกโกโจจะมีการทดสอบโนบาระ เนื่องจากว่าโนบาระนั้นนะเพิ่งมาจากบ้านนอกถูกไหมและบ้านนอกกับในเมืองเนี่ยจะมีความต่างกัน เนื่องจากว่าวิญญาณคำสาปในเมืองนั้นจะแข็งแกร่งกว่าวิญญาณคำสาปนอกเมือง และพวกมันนั้นยังฉลาดมากกว่าอีกซะด้วย โดจินเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นแนว monster เนี่ยผมพวกหนวดหมึกนั่นก็คือโนบาระกับวิญญาณคำสาปตัวนั้นในเรื่องของโดจินเนี่ยมันจะไปต่อตรงที่วิญญาณคำสาปตัวนั้นเนี่ยได้จับเด็กเป็นตัวประกัน และพอเป็นงี้โนบาระเนี่ยก็ต้องวางอาวุธแหมเข้าพล็อตเรื่องเลยนะโนบาระวางอาวุธเนี่ยผมวิญญาณคำสาปจับเด็กเป็นตัวประกันแหมเนื้อเรื่องตื้นๆแต่ให้ตายเถอะวิญญาณคำสาปตัวนี้เนี่ยได้พูดออกมาว่าเอาละถอดให้หมดทุกอย่างซะละทิ้งทุกอย่างที่เธอมี จริงๆอ่ะมันควรจะเป็นเพียงแค่อาวุธใช่ป่ะแล้วก็หุ่นฟางแต่ในที่นี้ไม่ใช่เว้ยโดจินเรื่องนี้แม่งหมายถึงเสื้อผ้าด้วยอะไรด้วยและคือนะตอนนี้แม่งจับเด็กแบบโอ้โหเด็กควรตายแล้วอะแม่งจับสบีบหัวเลยและพอโนบาระได้จัดการเสร็จหมดแล้วเนี่ยมันก็ได้ปล่อยเด็กไปเว้ยก็ยังดีนะที่มันเนี่ยปล่อยเด็กไปถ้าเกิดให้เด็กเห็นเนี่ยมันจะดูไม่ดีนะเอาละตัดเข้าสู่ในเรื่องกันดีกว่า หลังจากมันได้ปล่อยเด็กไปเนี่ยมันก็เริ่มจู่โจมเลยนะฮะด้วยพลังของมันคงไม่ต้องบอกนะผมเหมือนการ์ตูนโดจิเรื่องอื่นเลยนะผมนั่นก็คือการโจมตีด้วยหนวดด้วยอะไรอย่างนี้เนี่ยผมซึ่งโนบาระเนี่ยเขาก็ต้องขัดขืนเป็นธรรมดาแหละแต่อย่างว่านะตอนนี้เนี่ยปล่อยเด็กไปแล้วแต่ในเรื่องเนี่ยก็ได้ทำมาแนวนี้อะทำไงได้อะคือโนบาระเนี่ยเขาถอดอาวุธถอดทุกอย่างหมดแล้วถูกไหมพอไม่มีอาวุธเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไอปีศาจตัวนั้นเนี่ยก็ได้มีการแบบโจมตีไปโจมตีมานะฮะตามทำนองโดจินนั่นแหละและก็ตามในเรื่องเลยนะฮะยูจินะตอนนี้เนี่ยที่ได้กำจัดเสร็จก่อนเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าเอ๊ะทำไมโนบาระนานจังเลย พอเดินไปเดินมาก็ได้พบว่า เอ้ย มีบัตรโนบาระอยู่หน้าประตูเว้ย สุดท้ายก็คือโนบาระนะตอนนี้ขึ้นสวรรค์ชั้น 7 ไปแล้ว จากการถูกวิญญาณสาปปลาหมึกโจมตีให้ตายเถอะพระเจ้า โนบาระนะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเด็กบ้ากามซะงั้น ผมขอรีวิวก่อนเลยก็แล้วกันนะ ในเรื่องของมังงะตอนนี้เนี่ยมีการอ้างอิงมาจากตัวจริง แต่มีความแบบไม่ make sense มากเกินไปอ่ะ คือโนบาระเนี่ยจะแบบอ่อนๆขนาดนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมและเข้าใจอยู่แล้วว่าตอนแรกเธอได้มีการวางอาวุธไว้ แต่มันก็ไม่น่าจะแบบง่ายขนาดนี้อ่ะสำหรับผมแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวเรื่องนี้เนี่ยไม่ผ่านนะ ส่วนภาพเนี่ยก็พอถูกพอถ่ายได้อยู่เนี่ยผม คือดูแล้วก็รู้สึกว่ามีการลงสีมีการลงอะไรก็แลอ่านได้ แต่โนบาระไม่เหมือนตัวจริงเลยให้ตายเถอะโนบาระที่เรารู้จักในมังงะเนี่ยจะเป็นสาวไข่ดาวถูกไหมอันนี้คือแบบโอ้โห นึกว่านมวัวแม่งเอ้ยสรุปเลยคือการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็พออ่านได้นะฮะไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นเอาล่ะต่อมาโดจินเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าภารกิจร่วมกันของยูจิและโนบาระในเรื่องของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างลงตัวมากส่วนตัวแล้วผมชอบนะเรามาฟังกันแล้วกันนะฮะเผื่อว่ามีใครเนี่ยจะอยู่ข้างเดียวกับผมในเรื่องของโดจินเรื่องนี้เนี่ยประมาณว่าพระเอกของเราเนี่ยได้ภารกิจมาภารกิจที่ได้มาเนี่ยก็คงจะเป็นจากอาจารย์โกโจนั่นแหละนะคือยูจิเนี่ยได้พูดออกมาว่าคุกิสกิเรามีภารกิจด้วยกันนะแล้วพอเปิดมาดูปุ๊บภารกิจก็คือต้องมีเซ็กกันให้ตายเถอะภารกิจแบบนี้เนี่ยโกโจหรือเปล่าวะและในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างเหมือนจริงอย่างนะเว้ยคือโนบาระเนี่ยวิ่งหนีสุดชีวิตเลยแต่ยูจิเนี่ยก็ได้วิ่งจับสุดท้ายแล้วยูจิเนี่ยเขามีกำลังกายที่มันแข็งแรงกว่าถูกไหมก็เลยสามารถจับโนบาระได้นี่ยังอิงมาจากมังงะเลยนะเนี่ยแล้วพอจับได้ปุ๊บเนี่ยยูจิแม่งก็เลยถอดเสื้อเลยแล้วก็จัดการซะให้ตายเถอะภาพโนบาระนี่คืออย่างเซ็กซี่อ่ะผมบอกเลยนะว่าการ์ตูนเรื่องเนี้ยคือทุกอย่างแม่งโคตรลงตัวทั้งเรื่องภาพนะฮะแต่ไม่รวมถึงเนื้อเรื่องเนาะเนื้อเรื่องอาจจะมีการหลุดอยู่บ้างเนี่ยผมช่วงเล็กน้อยเนี่ยผมนั่นก็คือไอ้ใบกระดาษนั่นแหละไอ้ใบภารกิจนั่นแหละแต่ก็ต้องมีบ้างนะฮะจะมีโดจินเรื่องไหนบ้างเนี่ยผมที่แบบอ้างอิงมาจากมังงะเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการหลุดเนื้อหากันหน่อยๆสำหรับผมแล้วเนี่ยผมโคตรชอบตอนนี้เลยคือตอนนั้นนะผมน่าจะดูตอน23ไม่ก็24นี่แหละที่โนบาระกับยูจิใช้โคโคเซนด้วยกันนะฉากนั้นคือแบบอย่างเท่อะพอมาอ่านโดจินเรื่องนี้เนี่ยคืออ่านวันเดียวกันเลยนะต้องบอกก่อนว่าอ่านวันเดียวกันเลยเหมือนกับผมเห็นปุ๊บผมก็เลยพิมพ์ว่ายูจิอะไรเงี้ยยูจิโนบาระแม่งเสือกดันเจอไว้เรื่องนี้ก็โอเคนะฮะในเรื่องค่อนข้างคอยตามกันมันแลแบบมันแลลงตัวสำหรับผมเนี่ยผมให้เนื้อเรื่องเนี่ยผ่านเลยดีกว่าอาจจะไม่เต็มนะผมส่วนภาพนี่บอกเลยว่า9เต็ม10ขาดแค่อย่างเดียวนะฮะในการลงภาพเนี่ยทำไมต้องเป็นสีม่วงด้วยทำไมไม่เอาภาพขาวดำผมเนี่ยไม่เข้าใจเลยโดจินเรื่องต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโนบาระกับยูจิอีกแล้วต้องบอกก่อนนะฮะว่านะตอนนี้เนี่ยพระเอกของเราเนี่ยยูจิกับโนบาระเนี่ยค่อนข้างขายดีมากโดจินเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อเรื่องว่าเสื้อแฟนคือต้นเหตุเนี่ยโนบาระหยิบเสื้อยูจิไปใส่พอหยิบไปใส่ปุ๊บยูจิแม่งก็เลยจัดซะเลยงงไหมผมยังงงเลยผมอ่านแล้วยังงงเลยเอ๊ะหวานข้ามหน้าหรือเปล่าวะพอดูไปดูมาตัวผมเนี่ยก็งงว่าเอ๊ะมันมาอย่างนี้ได้ยังไงวะแต่ก็อ่านต่อจนจบนะสุดท้ายคือแบบอะไรวะเนี่ยสรุปแล้วคือสำหรับผมเนี่ยในเรื่องของตอนนี้คือแบบแม่งโคตรอย่างแย่เนื้อหาแม่งไม่มีการปูเลยแม่งจัดอย่างเดียวเอาละต่อมาเรามาฟังเรื่องหลุดโลกของโดจินวายกันดีกว่านั่นก็คือเรื่องของยูจิกับ brother เขาโทโดถ้าเกิดผมได้ยินคำนี้นะผมบอกเลยว่าผมปิดคลิปนี้ตอนนี้เลยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่ชอบโทโดเลยวะอ่ะเรามาลองฟังกันดีกว่าในเรื่องของตอนนี้เนี่ยจะเปิดมาด้วยยูจิกับโทโดเนี่ยทำกิจกรรมด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความเนี่ยผมตีเบสบอลเนี่ยผมช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นสุดท้ายเนี่ยก็ได้พบว่าเดี๋ยวเรากลับมาดูดิว่าโทรศัพท์มีปัญหาอะไรนะฮะน่าจะมีข้อความเข้ามาอาจจะเล่นกิจกรรมของเกมอะไรทำนองนี้ก็เลยมาที่ห้องของโทโดพอมาที่ห้องโทโดปุ๊บเนี่ยแม่งก็มีการจับโทรศัพท์ไปไปมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าหน้าทั้งคู่เนี่ยจะเข้าใกล้กันมากเว้ยพอหน้าเข้าใกล้กันปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าโทโดเนี่ยก็ได้มีการแบบ เข้าไปกอดคอยูจินะเรียกได้ว่า step brother กันเลยดีกว่าและมังงะในตอนนี้เนี่ยก็ได้ให้ยูจิเป็นตัวรับส่วนโทโดนั้นเป็นตัวรุกโชคดีมากเลยนะที่โทโดเนี่ยไม่ได้มีการใช้บูกี้บูกี้หรือว่าความสามารถในการตบมือแบบ อันนี้คือสลับตัวเนี่ยผมผัดกันรับผัดกันลุก นี่คือฮาเลยเนี่ยผมนี่ตลกเลยนะ โชคดีมากเนี่ยผมที่ไม่ได้มีการใช้ความสามารถนี้ ไม่งั้นเนื้อหามังงะเนี่ยจะไปในทางที่ค่อนข้างเหมือนกับไหลลื่นมากแล้วก็สร้างสรรค์เพราะจากมังงะปกติที่ผมได้อ่านมาโดจินพวกเนี้ยส่วนมากจะไม่ค่อยเหมือนกับสอดแทรกเนื้อหาของมังงะเท่าไหร่อ่ะอาจจะมีการแทรกเพียงแค่ภาพของตัวละครแล้วก็เนื้อหานิดหน่อยเท่านั้นมังงะเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะเนื้อหาเนี่ยไม่ค่อยผ่านนะสำหรับผมแล้วเนี่ยแต่เรื่องภาพเรื่องอะไรเงี้ยผมค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวทั้งยูจิและโทโดเนี่ยทั้งคู่ถูกวาดออกมาได้แบบโคตรสวยอ่ะเอาละต่อมาจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะฮะเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะถึงได้มีการเก็บไว้สุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของเมโกมิกับยูจิเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างจะไปทางที่แบบดมกาวนิดนึงเนาะเนื่องจากผมเนี่ยไม่สามารถแปลภาษาญี่ปุ่นได้และพอผมไม่สามารถแปลได้เนี่ยก็ต้องมีการแปลมั่วนะฮะหรือว่าดำน้ำในขณะดูภาพเรามาฟังเรื่องย่อของโดจินเรื่องนี้กันดีกว่าเริ่มจากช่วงแรกเนี่ยเมโกมิเนี่ยเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่คนเดียวนะแล้วก็ได้มีการมองไปเว้ยปรากฏว่าเขาเนี่ยก็ได้พบว่ายูจิเนี่ยกินนิ้วของสุคุนะเข้าไปถูกไหมเขาเนี่ยจึงได้ถามกับยูจิไปว่านิ้วสุคุนะรสชาติเป็นยังไงยูจิเนี่ยก็คงงงๆหน่อยอะ <laughs> มีอะไรอย่างนั้นเหรอและสุดท้ายเมโกมิเนี่ยก็ได้มีการเจ็บแค้นในความอ่อนแอของตัวเองและแล้วสุคุนะในร่างยูจิเนี่ยก็ได้มาหาเมโกมิวินาทีต่อจากนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้จับเมโกมิเข้ามาจูบเฮ้ยเนื้อหาอะไรแปลกๆถูกไหมตามนั้นเลยนะฮะเนื้อหาของมังงะตอนนี้เนี่ยคือโคตรแปลกและพอจูบเสร็จเนี่ยสุคุนะก็เดินจากไปหลังจากวันนั้น1วันเนี่ยปรากฏว่าสุคุนะเนี่ยก็ได้มาหาอีกครั้งหนึ่งเว้ยแต่ว่าคราวนี้สุคุนะเนี่ยยังไม่ทันจู่โจมเลยเมโกมิก็เล่นจูบก่อนซะงั้นเนื้อหาของมังงะตอนนี้จะจบลงตรงที่สุคุนะคือตัวรับส่วนเมโกมินั้นคือตัวรุกให้ตายเถอะพระเจ้าสุคุนะกูยังเถื่อนเลยนะทำไมกลายเป็นตัวรับวะเมโกมิฟุชิงุโระหน้าอย่างหวานเลยเสือกให้เป็นตัวรุกบอกตรงๆเลยนะฮะว่ามังงะเรื่องนี้คือแบบอะไรวะเนี่ยแล้วผมเนี่ยจะไม่ขอสรุปหรือว่าแปลโดจินอีกแล้วนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยลองอ่านกันเองกันแล้วกันเพราะว่าโดจินพวกนี้เนี่ยผมว่าคุณลองดูภาพคุณก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้วถูกไหมส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างหลุดโลกซะด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องสนใจมากหรอกนะฮะเรื่องเนื้อเรื่องสุดท้ายแล้วเนี่ยคนอ่านโดจินไม่ใช่คนไม่ดีเนี่ยผมบางคนเนี่ยที่ยังเป็นเด็กเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยโดจินอ่านทำไมอ่านแล้วเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่พอคุณโตสัก20 25 6คุณก็จะมองเป็นเพียงแค่ภาพวาดภาพหนึ่งนะฮะการ์ตูนที่ได้มีการสับปะเฮ้ยสับปะห้ามกันอะไรอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้โหทะลึ่งว่ะอ่านอย่างงู้นอ่านอย่างนี้แต่ความจริงแล้วสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าการเข้ามาอ่านโดจินอ่ะอาจจะเป็นการเหมือนกับเสริมสร้างจินตนาการเราเนี่ยให้มันฟุ้งซ่านมากยิ่งขึ้นและถ้าเกิดใครอยากฟังหัวข้อไหนเนี่ยของเรื่องมหาเวทผนึกมารนะฮะไม่ใช่โดจินนะโดจินไม่แปลแล้วนะฮะคลิปนี้คลิปเดียวพอก็ลอง comment เข้ามาดูก็แล้วกันเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองหาข้อมูลทำดูเนื่องจากว่าเราเนี่ยก็ต้องรออาจารย์พักป่วยด้วยคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ